เปิดบทเรียนราคาแพงของสงกรานต์เตชะณรงค์ จากคนที่เสพติดการออกกำลังกายจนเฉียดความตายสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่ฟิต แต่ต้อง balance ชีวิตให้เป็นแชร์ประสบการณ์เคยผ่านการฝึกหน่วยคอมมานโดสุดโหดพร้อมเผยเคล็ดลับสุขภาพดี ต้องมีสิ่งนี้ที่สำคัญในรายการ On the Way with ซีชม เป็นคนที่ฟิตมาตลอดเลยไหม สงกรานต์เตชะณรงค์ เหมือนติดออกกำลังกายตั้งแต่เด็กที่บ้านปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กจำความได้เสาร์อาทิตย์คุณแม่ก็จะพาไปว่ายน้ำตีเทนนิสวันธรรมดาเลิกเรียน ก็จะมารับไปขี่ม้าเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ว่า การออกกำลังกายมันเหมือนเป็นกิจวัตรเหมือนกับการกินข้าวสำหรับเรา เป็นนักกีฬาด้วยไหมใช่ไหม สงกรานต์เตชะณรงค์ เป็นนักกีฬาฟุตบอลตอนเด็กๆอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีชอบเตะบอลมากแต่พอมาอายุ สามสิบ กว่าๆเริ่มไม่ไหว เพราะเป็นกีฬาที่ใช้เข่าเยอะมากมีเหตุการณ์ที่วิ่งอยู่ดีๆเอ็นขาดได้ยินเสียงเหมือนหนังยางอันใหญ่ๆขาดก็ไปผ่าแล้ว ก็ทำกายภาพนึกว่า จะเหมือนเดิมกลับไปเล่นก็ขาดอีกทีทีนี้ก็พอเลยครับ รักการออกกำลังกายเรียกได้ว่าเข้าเส้น สงกรานต์เตชะณรงค์ เข้าเส้นเลยครับออกกำลังกายตลอดเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ถ้าซ้ำมันก็จะน่าเบื่อเราต้องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการออกกำลังกาย คุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังเรื่องกีฬา สงกรานต์เตชะณรงค์ คือที่บ้านผมก็คือปล่อยอิสระถ้าเป็นเรื่องกีฬาก็พร้อมที่จะ support แต่ว่าคงไม่ได้ fix ไม่ได้คุมเข้ม เลยทำให้เราเป็นคนที่ชอบการออกกำลังกายถึงขั้นเรียกว่าคลั่ง สงกรานต์เตชะณรงค์ ก็ไม่ถึงขนาดคลั่งแต่ว่าเสพติด เคยไปฝึกหน่วยคอมมานโด สงกรานต์เตชะณรงค์ ตอนผมไปฝึกหน่วยคอมมานโดการฝึกไม่ได้เน้นร่างกายแต่เน้นไปที่จิตใจ เพราะว่ามันเกินเหนื่อยตลอดเวลาตื่นมาต้องเจอวิ่งสิบกิโลทุกเช้าทั้งวันแบบไม่ได้พักต้องมีเรื่องให้ได้ใช้แรงตลอดเวลาบางทีเที่ยงคืนตีสองปลุกขึ้นมาออกกำลังกายทำแบบนี้ทุกวันไม่มีวันหยุดช่วงสุดท้ายเขาจะมีภารกิจเช่นแบกซุงเข้าห้องแก๊สน้ำตาว่ายน้ำทำไม่หยุดเกือบสามวัน มีคนที่น็อกบ้างไหม สงกรานต์เตชะณรงค์ ไม่มีมีแต่แบบวิ่งไปอ้วกไปแต่ว่าไม่ถึงกับน็อกร้องให้แบกแบกอยู่น้ำตาไหล เพราะว่ามันโหดเกิน limit ร่างกายมาก แต่ทำให้เรารู้ว่าจริงๆร่างกายมันไปได้อีกเยอะ ในสถานการณ์ที่บีบบังคับว่า เราต้องทำแล้วสามวันนั้นจำได้เลยว่าไม่ได้กินข้าวกินพุทราสองลูกร่างกายมันอยู่ได้แบบข้าม limit ช่วงที่เราฟิตมากๆหนักหน่วงกับตัวเองมากขนาดไหนตอนนั้น สงกรานต์เตชะณรงค์ ตอนฝึกออกมาคือฟิตมากแล้วเหมือนพอออกมารู้สึกตัวเองแรงเหลือ เวลาไปทำงานระยะทางมันประมาณสิบโลบางทีผมก็วิ่งไปทำงานแล้วก็ไปอาบน้ำที่ทำงานทำงานเสร็จแล้วก็วิ่งกลับแรงมันเหลือ เพราะว่าเคยออกกำลังกายตลอดเวลาแต่ตอนนี้ไม่แล้วอายุเยอะแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบว่าออกกำลังกายแบบ hardcore มากๆ แต่ว่าหลายๆคนกลับทักว่าเราป่วยหรือเปล่า สงกรานต์เตชะณรงค์ ใช่เพราะว่ามัน cardio เยอะเกินแล้วกินไม่ถึงโดนแดดเยอะ ก็เลยซูบไปหมดผิวแทนไม่แดดคนก็เลยคิดว่าเราไปทำอะไรมามันดูโทรมไปเลย ถ้า cardio เยอะแล้วมันจะกินกล้ามเนื้อจริงไหม สงกรานต์เตชะณรงค์ ผมว่าจริงแน่นอนถ้า cardio เยอะเกินไปมันจะ lean กล้ามเนื้อมันจะหายไปหมดเลยอย่างตอนผมไปฝึกคือน้ำหนักหายไปเป็นสิบโล อาหารเกี่ยวข้องไหม สงกรานต์ เตชะณรงค์อาหารสำคัญอย่างที่สังเกตมาถ้าเรากินถึงก็ช่วยได้เยอะผมออกกำลังกาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กินอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือพักผ่อนแต่ว่าผมก็ไม่ได้ fix เรื่องกินไม่ได้ถึงขนาดต้องชั่งกิโล แต่ก็เคยชั่งทำกับข้าวไปตวงไว้ใส่กล่องไปกินอยู่หนึ่งปีมันก็ lean เห็นผลชัดแต่ว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์จะทำตลอดชีวิตก็ไม่ไหวมันไม่มีสังคมหลังๆก็เลยไม่ได้ fix มากผมกินขนมทุกวันออกไปกินอะไรเรื่อยเปื่อยก็จะพยายามกินโปรตีนเยอะๆแต่ไม่ใช่แบบ shake แต่คือโปรตีนอาหารพยายามกินให้ถึงโปรตีนต้องกินขนาดไหน สงกรานต์ เตชะณรงค์โปรตีนผมว่ามันสำคัญกล้ามเนื้อเท่าที่ผมสังเกตพออายุเริ่มเยอะ แต่ก่อนเรากินนิดๆหน่อยๆมันก็มาแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ร่างกายมันไม่ได้ตอบสนองขนาดนั้นโปรตีนจำเป็นมากต้องกินให้ถึงผมสังเกตกับตัวเองถ้ากินถึงเราจะไม่หิวตลอดเวลาจะไม่กินจุกจิกกินต่อมื้อประมาณ เจ็ดสิบถึงสามสิบ คือโปรตีนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นไฟเบอร์เป็น carb ถ้ารู้สึกว่าบวมขึ้นก็จะลด carb ลงผมไม่ cardio จะเน้นไปที่เล่น weight เล่นประมาณ ห้าถึงหก วันต่ออาทิตย์ยกประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งความเชื่อผิดๆบ้างเกี่ยวกับ weight training สงกรานต์ เตชะณรงค์ สาวๆหลายคนก็จะคิดว่าถ้า weight training แล้วมันจะทำให้ดูมีโหนกคอ ซึ่งมันยากมากไม่ต้องกลัว weight training ผมว่า มันช่วยได้เยอะหลายๆเรื่องเลยพอเรามีกล้ามเนื้อเยอะมันก็ช่วย burn แคลอรี่เราก็จะสามารถ enjoy การกินได้มากขึ้นสาวๆที่มีกล้ามขามันก็ดูเซ็กซี่นะมันดู healthy ดี carb ที่ดีคืออะไร สงกรานต์ เตชะณรงค์ carb จากพืชผักถั่วพืชที่เป็นหัวที่อยู่ใต้ดินไม่ใช่ carb แปรรูปทำไมถึงเลือก weight training มาเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัว สงกรานต์ เตชะณรงค์ สะดวกดีครับแล้วก็ตอบโจทย์ได้ทุกที่ทุกเวลาเคยเกิดอุบัติเหตุจากการออกกำลังกาย สงกรานต์ เตชะณรงค์ผมขี่จักรยานวันละชั่วโมงสองชั่วโมงผมขี่ที่เขาใหญ่ผมเป็นพวกชอบเอาชนะเวลามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาใหญ่มันจะเป็นทางตรงยาวเลยแล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงทำเวลาคือแบบเราจะหมอบแล้วเราจะปั่นเป็นทางตรงมีวันหนึ่งดันมีรถมาจอดอยู่เรามองไม่เห็นก็ชนท้ายกระบะเต็มๆเกือบขิดกระดูกหักไปห้าท่อนคอซี่โครงไหปลาร้านอนอยู่ ไอ ซี ยู ประมาณ แปดถึงเก้า วันต้องผ่าคอแล้วก็ใส่สายแบบตรงคอ ตรงจมูกตรงข้อปัสสาวะตรงปอดเพราะว่าตอนมันหักมันไปทิ่มปอดหลับๆตื่นๆเพราะตอนนั้นมีเลือดออกในสมองนิดหนึ่งนอนอยู่ท่าเดียวแปดวันไม่เคยทรมานขนาดนี้มาก่อนใส่เหล็กตรงกล่องเสียงต้องใส่ตลอดชีพช่วงฟื้นตัวอาจจะเป็นเพราะผลบุญที่เราออกกำลังกายบ่อยด้วยมันก็เลยช่วยทำให้เราฟื้นตัวเร็วแนะนำคนที่สนใจ weight training สงกรานต์ เตชะณรงค์ เริ่มเลยยิ่งเร็วยิ่งได้เปรียบไม่ต้องคิดมากทำไปก่อนอย่างน้อยถ้าไม่ถูกก็มาเอาแรงก่อนก็ได้เดี๋ยวนี้มันมีให้ศึกษาเยอะมากใน YouTube เป้าหมายในเรื่องสุขภาพ สงกรานต์ เตชะณรงค์ผมอยากให้คิดว่ามันเป็นเหมือนกับวิธีการมากกว่า อาจจะไม่มีปลายทางปลายทางที่แบบต้องแปะ เพราะว่าสุขภาพที่ดีควรจะเป็นสิ่งที่เราจะทำควบคู่ไปเรียกว่า จนแก่ตายให้มีความพอดีทำแล้ว ต้องมีความสุขวิธีที่ถูกต้อง เพื่อให้เห็นผลเรื่องสุขภาพสำคัญมากสมมุติว่า ถ้าเราสุขภาพไม่ได้เราจะไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันใหญ่ๆ ก็จะยากเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก่อนไม่จำเป็นต้องหักโหมจะมีกล้ามหรือมีซิกแพคเริ่มจากในบ้านก่อนเปิด YouTube มีสอนออกกำลังกายที่ให้ทำตาม ห้า นาที สิบ นาทีอย่าไปซีเรียสมากทำไปให้เป็น autopilot แล้วเดี๋ยวเราก็จะคุ้นเคยผมว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพ สามารถติดตาม On the Way with Com ได้ที่ช่องทาง Podcast Live Facebook Live YouTube Live วันจันทร์ สัปดาห์เว้นสัปดาห์ เวลา สิบแปดนาฬิกา